ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าอันนี้ขายดีมากๆแล้วก็ขายดีถึงต่างประเทศเรียบร้อยแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะใส่ไปเกือบ20 ตัวและ 20 ตัวเนี้หลายคนฝากถามพี่เต๋ามาเยอะมากคนไม่ออกกำลังกายไม่มีเวลาออกกำลังกายทานได้ไหมครับพี่
อืม ได้ไหมคะแม่
ตอบสั้นๆเลยว่าได้เพราะเขามีสาหร่ายสีน้ำตาลช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นหลายคนบอกว่าแล้วหนูชอบออกกำลังกายหนูทานได้ไหมครับพี่
อืม ได้ไหมคะ
สั้นๆเช่นเดียวกันว่าได้เพราะเขาใส่ L-Carnitine แบบเต็ม max เลย
โอ
เดิ้นเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบเลยนะฮะเพราะว่าพี่เต๋าทานอยู่แล้วก็เหงื่อออกแบบพักเลยนะ
โห ค่ะ อืมมัน burn เนาะ
มัน burn นะฮะเพราะว่าการที่จะลดน้ำหนักได้ดีที่สุดก็คือการที่เหงื่อต้องออกและออกกำลังกายหรือต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้คุณภาพและก็ใส่ในปริมาณที่กฎหมายกำหนดด้วยเช่นเดียวกันตัวนี้เขาใส่มาเกือบ20
ค่ะ อืม
ตัวนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขายเฉพาะเมืองไทยนะคนที่อยู่อังกฤษโทรสั่งกันมาหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณรับโซโซโน่ไปเลยนะคะ3กล่องแถมฟรีให้อีก1กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ 0911199444 ค่ะ
ลูกชายแกนะ103 โลนะเหลือ60 กิโลแกก็ยังทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมากันต่อเลยซีศิวัฒน์ยันไม่ใช่พิธีกรที่แอบกินทีมงานนะฮะตามที่เพจดังเขาใบ้กันไว้นะฮะใครทำก็คงปิดไม่มิดฮะ
โอ้โห ถ้ายังจำกันได้นะเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองเจ๊มอย108เคยออกมาแฉนะคะเรื่องราวของพิธีกรชายอารมณ์ดีๆที่ไปแอบกินกับครีเอทีฟของรายการดังที่มีภรรยาแล้วนะคะซึ่งหวยเนี่ยก็ไปออกที่หนุ่มหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มกันกันตถาวรดีเจพีเคหรือว่าจะเป็นคุณซีศิวัฒน์นะคะล่าสุดเนี่ยคุณซีเองก็ออกมาเปิดใจว่าอ๋อผมเนี่ยได้เห็นข่าวแล้วนะแต่ว่ามันเนี่ยไม่ใช่ผมอยู่แล้วทุกคนสามารถไปดูได้ที่ Workpoint ได้เลยก็ไปถามเอาแล้วกันผมว่ามีคนรู้แล้วนะว่าเป็นใครเพราะฉะนั้น
อ๋อ รู้แล้วเหรอ
คือคุณซีเนี่ยเขาบอกว่าคนภายในเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นใคร
แสดงว่าอยู่ใน Workpoint เหรอ
หุยไม่รู้
อ่ะก็คนภายในรู้แล้วก็แสดงก็ต้องอยู่ใน Workpoint สิ
ไม่รู้ว่าคุณซีพูดถึงใคร
คือพิธีกรเวิร์กแล้วพิธีกร Workpoint มีใครอ่ะ
คือแม่จะบอกว่าคุณซีนี่เขาปล่อยโป๊ะหรอ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เหรอ <laughs> พิธีกรอารมณ์ดี
ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าคุณซีเนี่ยยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าไม่ใช่ตัวเองนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครคิดว่าเป็นเนี่ยผมถ้าใครคิดว่าเป็นผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเนี่ยเป็นตามที่ข่าวเป็นเนี่ยผมว่ามันปิดไม่มิดอยู่แล้วล่ะ
ก่อนหน้านั้นสองคนมีใครนะ
มีกันกันตถาวรดีเจพีเค
พีเคไม่ได้อยู่ Workpoint
ไม่รู้เขาอาจจะหมายถึงแบบที่อื่นหรือเปล่า
แต่คนในเวิ ร์กพอยต์รู้แล้วว่าเป็นใคร
เขาไม่ได้บอกคนใน Workpoint เขาบอกว่าผมว่ามีคนรู้แล้วล่ะว่าเป็นใคร
เอาเหรอ
อืม
แล้วที่หนูเคยบอกแม่
อันนั้นมันอีกช่องหนึ่งเออ
อ๋อเหรอ อันนั้นน้อยสี
นายสี
อ๋อ
ไม่เอาแต่เขามาว่าเราแม่
ไม่ว่าอะไรเราจะกลัวกับการกว้าของคนได้เหรอคนก็อยากรู้เหมือนเรานั่นแหละทุกวันนี้เราก็ยังอยากรู้เลยว่าใคร
<laughs> เออ
เออเราก็ยังอยากรู้เลยอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่บอกมาก็คือแต่งงานกันแล้วไงแม่ก็จะมีภรรยา
มีเมียหมดแล้วแล้วเมียสวย
อืมเมียสวย
น้อยสีก็เมียสวย
ใช่ มันก็เป็นไปได้หลายคนเพราะว่าพิธีกรก็มีหลายคนน่ะเนาะผู้ชายอารมณ์ดี
อืม ใครวะ ไม่รู้สิ มันเดายากเพราะใช้คำว่าอารมณ์ดีเนี่ยมันเดายากไง
มันกว้างเนาะ
มันกว้างไปไง
ค่ะ
เออ
แต่เมียสวยเนี่ยหนูก็เลยคิดถึงคนนั้นนะแม่
มาแต่เมียสวยมันมีทุกคนเมียสวยหมดไง
อ๋อใช่ทุกคนเมียสวย
เออทุกคนเมียสวยหมดไง
อืม
นะฮะมาคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนะสวยไม่ได้นานแล้วนะคุณผู้ชมนะเลิกกันไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะมารีเบิร์นเนอร์นะประกาศ move on นะฮะชัดเจนแล้วเลิกกันนภัทรค่ะ
ช่วงก่อนก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันนะกลับมา return แต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนจะชัดเจนมากๆแล้วนะสำหรับคู่ของมารีเบิร์นเนอร์แล้วก็หนุ่มกันนภัทรนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนุ้งมารีค่ะนุ้งมารีออกมาโพสต์ข้อความประกาศขอ move on วันนี้เนี่ยขอทำเพื่อตัวเองนะจบความสัมพันธ์กันไปอีกหนึ่งคู่นะคะเพิ่งกลับมา return กัน love กันได้ไม่นานนะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องสะดุดสิ้นสุดทางรักมารีเนี่ยเธอออกมาโพสต์ข้อความนะคะทั้งขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์เธอบอกว่าเต็มที่ของเราเนี่ยมันได้แค่นี้อาจจะน้อยไปหรืออาจจะมากไปแต่คงไม่พอดีกับตอนจบที่คาดหวังไว้วันนี้เนี่ยอยากใช้ชีวิตกับความเป็นจริงไม่มีใครอยากเสียใจหรือว่าผิดหวังกับเรื่องของความรักแต่ว่าเราเนี่ยควบคุมมุมมองหรือว่าการกระทำของคนอื่นไม่ได้สุดท้ายก็ต้องยอมรับกับความจริงวันนี้ขออนุญาตเอาตัวเองออกมาจากจุดที่เจ็บด้วยการ move on ในแบบที่เราทำได้ด้วยตัวเองค่ะวันนี้ขอทำเพื่อตัวเองนะคะขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนซึ่งใต้โพสต์นี้เนี่ยก็มีหลายคนนะคะเข้าไปให้กำลังใจกับน้องมารีค่ะ
นะฮะแต่เดี๋ยวอีก 3-4 วันก็บอกว่ากลับมารักกันอีก
ไม่แล้วมั้งแม่มันดูชัดเจนมากเลยนะรอบนี้
เขาก่อนก็ชัดค่ะ
<laughs> คือ
คือเอาอะไรไม่ได้กับคู่นี้
รอบก่อนน่าจะพยายามแล้วเหรอแม่พยายามประคับประคอง
คือถ้าเกิดเราใช้คำภาษาแบบบ้านๆอย่าไปว่าบ้าพี่นะเพราะพี่ขออนุญาตใช้ก็คือพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรก
3 วันดี4 วันไข้
3 วันดี4 วันไข้ผีเข้าผีออกอย่างเงี้ยผีเข้าก็ดีกันผีออกก็เลิกกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็กลับไปดีกันอีกเงียบๆแล้วก็บอกว่าให้โอกาส
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าข่าวนี้ก็เลยไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยจะอินเหรอแม่
อินกับข่าวเพราะว่ามันเคยเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งไง
อืม อืมอืมค่ะ
เลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วกลับมาดีกันแล้วทุกคนก็งงเอ้าอะไร แล้วสักพักหนึ่งก็เลิกกันอีก
รอบนี้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าเออนิ่งๆก่อนละกันเดี๋ยวจะหอน
นิ่งๆก่อนแล้วกัน นะฮะ
<laughs> ค่ะ
มากันที่เหล่าบรรดานางเอกนะคุณผู้ชมนะฮะอั้มแอฟอันหนิงนี่ไม่ใช่นะฮะหนิงก็เป็นรู้ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารช่อง7แล้วนะฮะ
โอ้
ยืนยันอยู่ทีมน้องฉัตรนะฮะหลังมีดราม่านะฮะช่างแต่งหน้าไม่ลงรองพื้นเองเรื่องเยอะขอแยกห้องอันนี้มีจริงนะ
อื ม อ๋อ
ที่เคยได้ข่าวมาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับฉัตรนะฮะ
เคยได้ข่าวแบบนี้ แต่ว่าเคยได้ยินจากคนอื่นอ๋อเป็นช่างแต่งหน้าคนอื่นไปนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยน้องฉัตรก็โดนเหมือนกันล่าสุดเนี่ยใช่ว่าจะมีแค่ดราม่าในวงการเพลงนะคะในวงการ
คนอื่น
makeup เนี่ยก็มีอย่างน้องฉัตรนะคะ makeup artist คิวทองก็ออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะหลังจากที่มีกรณีที่มีคนบอกว่าน้องฉัตรเนี่ยไม่ลงรองพื้นให้กับเจ้าสาวเองให้คนอื่นมาทำแทนแต่ว่างานนี้บอกเลยว่าตัวแม่ในวงการบันเทิงเนี่ยมาแห่คอมเมนต์ปกป้องกันเพียบเลยนะคะแต่ก่อนอื่นน้องฉัตรเนี่ยออกมาโพสต์ตอบประเด็นนี้นะคะน้องก็บอกว่าขั้นตอนการแต่งหน้าเจ้าสาวของน้องฉัตรตัวน้องฉัตรเองจะเป็นคนเริ่มขั้นตอนการลงบำรุงสกินแคร์แล้วก็ลงรองพื้นเนี่ยให้เจ้าสาวทุกอย่างเองทั้งหมดไม่เคยมีเจ้าสาวท่านไหนที่น้องฉัตรส่งคนไปลงรองพื้นหน้านะครับยกเว้นการลงผิวกายเจ้าสาวเนี่ยก็คือจะมีผู้ช่วยช่วยลงอยู่แล้วก็ผู้ช่วยช่างผมหรือช่างผมที่ใช้กันเป็นประจำส่งไปม้วนผมแล้วก็เตรียมผมก่อนอันนี้จริงๆส่วนน้องฉัตรเนี่ยเป็นคนชอบทำเองทั้งหมดและไม่จำเป็นต้องส่งคนไปลงรองพื้นหน้าเจ้าสาวก่อนด้วยเพราะตัวน้องฉัตรเป็นคนลงรองพื้นใช้เวลาไม่นานเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทราบเรื่องจริงอย่าพูดส่งๆในเรื่องราวที่ไม่รู้พูดตามเขาเล่าว่าเขาบอกมาว่าแบบนั้นแบบนี้ที่บอกว่าระหว่างแต่งหน้าน้องฉัตรห้ามพูดคุยต้องแยกห้องส่วนตัวอันนี้ไม่เป็นความจริงส่วนประเด็นที่บอกว่าน้องฉัตรแต่งแต่คนสวยๆเท่านั้นเลือกโปรไฟล์ลูกค้า
อันเนี้ย
เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่จากน้องฉัตรใช่ไหมแม่
ไม่น้องฉัตรนั่นแหละ
เออน้องฉัตรเหรอน้อง
ก็นางแต่งแต่คนสวยอ่ะ
<laughs> หรอแต่น้องบอกอันนี้ก็ไม่จริงเหมือนกันนะ
เหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อคะ
คือน้องฉัตรบอกว่าใครจ้างเราได้เนี่ยก็ไปทั้งนั้นแหละ
เท่าไหร่นะน้องฉัตรจ้างหน้าแล้วเท่าไหร่
โอ
50,000 ป่ะ
้ น่าเคยได้ยินมาประมาณนั้นนะแม่
50,000นะ
โอ้รวยมากเลยอะ
รวยสิช่างแต่งหน้ารวยทั้งนั้นแหละ
แต่ทีนี้เนี่ยหลายๆประเด็นนะคะก็ถูกออกมาปกป้องด้วยตัวแม่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแม่อั้มพัชราภานะคะก็มาคอมเมนต์ยืนยันนอนยันตะแคงยันว่าน้องฉัตรน่ารักเสมอกับทุกคนนะคะแล้วก็คุณแอฟทักษอรก็คอมเมนต์เหมือนกันว่าเป็นกำลังใจให้นะคะขอเป็นอีกเสียงยืนยันว่าน้องฉัตรเนี่ยทำงานด้วยใจใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะคุณนิ้งปานิตาแล้วก็ยังมี
ว่า เออ อ๋อหนิงนี่แม่ฉัตร
แม่ฉัตร
เป็นแม่ของฉัตร
ทำไมอ่ะ
โอ้แม่เขา
อ๋อเหรอ
ปกป้องน้องฉัตร
<laughs> ก็น่าจะเป็นแบบคนสนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คนสนิทต้องลงเองไงต้องให้คนอื่นไปลงสิอีพวกนี้ก็ด่าสิ
<laughs> เออ
ไม่รู้ว่าไม่เคยได้ข่าวเขาต้องลงให้คนอื่นมาลงรองพื้นส่วนใหญ่ช่างเขาก็จะลงเองหมดอ่ะ
อืมอืมอืมใช่
ช่างเขาจะลงเองหมดอ่ะ
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่างานรับปริญญาอันนี้ไม่เกี่ยวกับฉัตรแล้วนะฮะ
ค่ะ
ช่างก็จะเป็นละ ฉัตรนี้ราคาประมาณ 50,000 เนาะหน้าละ 50,000
อืมอืมโอ้
ไม่รู้นะถ้าเกิดอาจจะแพงกว่านั้นพี่เต๋าไม่แน่ใจนะเพราะไม่กล้าจ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าช่างที่หน้าละ500เนี่ยเขาก็จะมีคน
ใช่เขาจะแบบแบ่งเป็นโซนโซนใช่ไหมแม่
ใช่ โซนลงรองพื้น
อ่าโซนเติมหน้า
เขาก็จะมีกระเทยลูกสาวอีกคนหนึ่งลงก่อนพอลงเสร็จก็ตีไปให้คุณแม่แต่งหน้าโบกหน้าใหม่
อ่าอ่า อ๋อแต่ละด่านผ่านไปผ่านไปโอ้
ใช่แล้วก็จะมีช่างผมหรือไม่ก็หรือช่างผมก็อีกคนนึงหรือไม่ช่างหน้าก็เป็นช่างผมด้วย
อืมอืม อ๋อ
และลงรองพื้นเสร็จก็มาทำผมด้วยอันนั้นหน้าละ 500 แม้หน้าละ500มาทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ โอ้โห เออเลิศเนาะ
เพราะว่าเวลารับปริญญาคุณผู้ชมเขาแต่งกันที5 คน 10 คนน่ะ
อืมอืม
จะมานั่งลงรองพื้นทีละคนมันไม่ทัน
ใช่ใช่
มันต้องจ้างเด็กมาช่วยลงรองพื้น
อ๋อ
ไม่งั้นรับปริญญาต้องไปถึงงาน7 โมงอ่ะ
เออ
แต่งตั้งแต่ตี 3 อ่ะกว่าจะเสร็จ
แล้วมีตั้งกี่คนนะอ๋อ
10 คน
โห
ต่ำๆแบบไม่ได้เลย5 ถึง 3 คน
ค่ะแม่
ส่วนใหญ่ช่างเขาก็ได้กันเนี่ยกินกันใน500เนี่ย
อื
500 500 500บางคนก็เจ้าสาวแต่มันเคยมีกรณีหนึ่งนะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ม ทำไมล่ะแม่
เป็นงานแต่ง
อืม
แล้วก็จ้างช่างดังไปคนหนึ่ง
ดังเลยเหรอ
ดังมาก
ค่ะ
แล้วแม่เจ้าสาวก็บอกว่า ทำไมไม่ทาปากสีนั้น
อืมอืมนำเสนอนิดนึง
แล้วช่างคนนี้ดังมากเลยนะ
อ่า
เขาก็ลบ ว่าสีเก่าสวยกว่า
อ้าว
เป็นคนจีนนะ
ค่ะ
สีเก่าสวยกว่า
เออเออ
เขาก็ เปลี่ยนเป็นสีเดิมแล้วกัน
อ้าว
ช่างนั้นก็เลยบอกว่าอ่ะโทษนะฮะขออภัยใช้คำนี้นะฮะมึงแต่งกันเองสองแม่ลูกนะแล้วเดี๋ยวมึงเสร็จแล้วมึงโอนเงินให้กูแล้วเดี๋ยวกูมารับของ
เออแต่งกันเองเลยจะได้จบ เออก็แปลกเนาะ
แล้วที่เพื่อนเดินกันมาทุกคนเลยนะฮะ
อืม อืม
ตกลงว่าแต่งเจ้าสาวแค่คนเดียว
อืม
เจ้าสาวคนเดียวนะแต่งเจ้าสาวคนเดียวตกลงว่าแต่งเจ้าสาวคนเดียว
ค่ะ อืม
สักพักแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าสาว
อืม
น้องสาวเจ้าบ่าวน้องสาวเจ้าสาวมานั่งรอเต็มเลย
ค่ะ เอ้า
ในราคาไม่กี่พันนะ
เฮ้ยแต่เขาคิดเป็นหัวนะแม่นะ
ไม่เขาตกลงว่าแต่งเจ้าสาวคนเดียว
แต่ว่าถ้าแต่งหลายคนมันก็ต้องตกลงกันก่อนสิว่ากี่หัวกี่หัว
ถูกต้องมันต้องตกลงก่อนหน้างาน5
เออ
วัน 10 วันต้องบอกเขาแล้วว่าแต่งกี่คนแล้วเขาคิดเป็นรายหัว
ใช่ใช่
เสร็จปั๊บเพื่อนพี่ถามเลยมารออะไรกันอ่ะ
เออ
อาจะให้แต่งหน้าไม่ได้ตกลงกันไว้วันนี้วันของเจ้าสาวเขาจ้างฉันมาคนเดียว
เออเออ
ฉันแต่งเฉพาะเขาคนเดียวอยากจะแต่งใช่ไหมอ่ะนั่นเครื่องสำอาง
ใช่ เอาไปแต่งเอง
ไปแต่งกันเอง
เออ
หน้าเสียกันหมดเลยอ่ะ
มันไม่ได้นะจะไปบอกว่าเขาไม่มีน้ำใจก็ไม่ได
สงสารช่างแต่งห้น้านะพี่บอกเลยนะเพราะว่าอีเจออีพวกครอบครัว18มงกุฎพวกนี้ไปกันเยอะจริงๆทุกครอบโดยเฉพาะครอบครัวคนจีน
อืม <laughs> เขาขี้เหนียวเหรอแม่
งก
งงเหรอ
คือจ้างเขามา 5,000 แล้วจะให้เขาแต่งทั้งบ้านบ้าแบบแต่ตกลงว่าแต่ง้อีหมวยนี่คนเดียว
ไม่ได มันต้องเป็นเจ้าสาวคนเดียวสิก็ดิวกันแล้วอ่ะ
แล้วก็มีช่างคนหนึ่ง
อ่า
แต่งไฮโซคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่งอยู่ไฮโซก็จิจะจิจะปากไม่สวยตาไม่สวยซึ่งเป็นช่างชื่อดังเลยนะ
อืม
เธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
ช่างชื่อดังก็โอดลิปสติก
อืม
แล้วก็กากบาท
โอ้
มึงแต่งเองแล้วกัน
แรงมากกากบาทเลยเหรอ
มึงว่า <coughs> แต่งเองไงมึงแต่งว่าเขาแต่งไม่สวย
โอ้
มึงแต่งเอง
แล้วเป็นไงหลังจากนั้นนะแม่
ตีกันขึ้นโรงพัก
โอ้หนักเลยอ่ะ <laughs> ใครอะแม่ไฮโซอะ
โอ้ย ข่าวดังจะตายกากบาทบนหน้าเลย มึงแต่งเอง สงสารช่างอ่ะ
ก็จ้างเขามาและชื่อดังด้วยนะ
จ้างเขามาแล้วมันต้องคุยแล้วมันต้องคุยว่าแต่งแนวไหนอะไรยังไงก็ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ไอ้อะไรไม่เอาแม่เอาญาติด้วยมานั่งรอเป็น10 คนมาให้เขาแต่งอ่ะ
อืมไม่ดีเลยอะ
อีน้องนี่ไงโดนไงไปแต่งที่ลาดลีไง
เหรอ อ๋อโดนคนมาจ่อคิวรอ
แล้วฉันถามว่ายอมไหมหนูก็เลยแต่งให้อะแม่
โอ้เหนื่อยฟรีเท่าไหร่
แล้วได้เท่าไหร่รู้ไหม 2,000นั่งจากกรุงเทพไปลาดลี
เออ กี่คนนะ
ฮะ 5 คน
กี่คนแม่ โห
แต่แต่งครั้งเดียวได้ 2,000
ไม่คุ้มเลยอ่ะ สงสารนะอืม
นั่นแหละนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรสุดคุ้มเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย 3 กล่อง แถมฟรีให้อีก 1 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรได้เลยนะคะ 0911199444 ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมณเดชน์พูดแล้วนะแพลนขอยาย่าแต่งงานนะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ